สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงจะพามาดูบ้านคฤหาสน์แสนสวยนะคะ บ้านหลังใหญ่มาก พื้นที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ตรงฝั่งนี้เป็นห้องนอนนะคะ เราจะเริ่มจากชั้นสองก่อน ชั้นสองเนี่ยมันจะมองเห็นมุมนะคะ ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องส่วนกลางนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อคลับเฮาส์นะคะ จะมีสระน้ำ มีฟิตเนส มีซาวน่า แล้วก็จะเป็นสไตล์อังกฤษนะคะ เอ่อ ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้อง ห้องใหญ่ค่ะ จะดูมองเห็นวิว หลายๆมุม ห้องน้ำจะเป็นลายหินอ่อน กระเบื้องเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะคะ ก็จะเป็น หกสิบ เมตรยี่ค่ะ แล้วก็ตรงผนังก็จะเป็น หกสิบ เมตรยี่นะคะ เป็นลายหรูมาก แล้วก็จะมีจากุชชี่ ก็จะมี shower นะคะ อันนี้จะเป็นห้องที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ชั้นสองจะมีอยู่ สามห้องนอนค่ะ อันนี้จะเป็นห้องที่เป็นห้องโถงค่ะ ซึ่งเราสามารถแต่งตกตกแต่งให้เป็นสไตล์นั่งพักผ่อนนะคะ แล้วก็ดูวิวชมวิว แล้วก็มีที่จอดรถประมาณห้าคันนะคะ ด้านหน้ากับด้านใน ด้านในก็ห้าคัน ด้านหน้าก็จะจอดสำรองได้ค่ะ เอ่อ ตอนนี้เราจะไปดูห้อง ห้อง ห้องแรกตรงนี้ก่อนนะคะ ห้องนี้เราสามารถใช้เป็นอเนกประสงค์ได้ค่ะ ทั้งนอน ทั้งพักผ่อน ทั้งเป็นห้องทีวีได้หมดค่ะ เพราะว่าวิวจะสวยงามมาก เราเปิดประตูได้หมด ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะ แน่นตรงนี้นะคะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำจะสวยมาก จะเป็นคนละสีนะคะ จะเป็นโทนเทาอ่อนค่ะ จากุชชี่ใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นี้อีกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปดูอีกห้องนึงนะคะ นี่จะเป็นระเบียงค่ะ ระเบียงหน้าบ้าน เราเอาเร็วๆนะคะวันนี้ อันนี้จะเป็นห้องเล็กค่ะ ห้องเล็กสำหรับ ลูกหลานก็ได้ค่ะ ที่อยู่พักกันแค่คนเดียวหรือสองคน แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวพร้อมค่ะ แต่ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำเล็กนะคะ ห้องเล็กห้องที่สองค่ะ ห้องที่สองห้องนี้ จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายหินอ่อนเทาแผ่นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชั้นล่างนะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ เราจะดูวิวที่คลาสสิกที่สุดก็คือบันไดนะคะ จะเป็นคนที่ชอบบันไดที่สุด โดยเฉพาะบันไดวนค่ะ บันไดนี้จะเป็นรูปโค้งนะคะ แต่ก็ต้องมองเอาเองนะคะ ว่าเป็นรูปอะไร เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าจะคือคือรูปอะไรนะคะ อันนั้นจะเป็นภาพนิ่งเอา เราลงไปแล้วนะคะ ชั้นหนึ่ง อ่ะนี่จะเป็นชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นหนึ่งก็จะเป็นปูกระเบื้องนะคะ ปูกระเบื้องแผ่นใหญ่แปดสิบแปดสิบนะคะ เป็นสีเบจ เราจะดูชั้นห้องเล็กก่อน ซึ่งห้องเล็กห้องนี้จะเป็นห้องที่เราสามารถให้ คนชราหรือคุณพ่อคุณแม่อยู่ เพื่อที่จะไม่ต้องเดินขึ้นไปชั้นบนนะคะ เพราะว่าวิวข้างๆนี้จะเป็นวิวสวนค่ะนะคะ วิวสวนแล้วก็มีแท้งน้ำมีทุกอย่าง เอ่อสามารถปลูกต้นไม้ดอกไม้ได้ค่ะ จะได้สดชื่นค่ะ ห้องน้ำมีห้องน้ำในตัว ทุกห้องมีห้องน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่เลยค่ะโถงใหญ่ซึ่งประตูทางเข้าจะเป็นประตูทางนี้นะคะ แล้วก็จอดรถตรงด้านซ้ายมือค่ะ ใหญ่จริงค่ะอันนี้ใหญ่จริง อันนี้จะเป็นประตูที่สามารถเข้าได้สองทางนะคะ จะเป็นประตูเล็กค่ะ แล้วก็เข้ามาจากลานจอดรถนะคะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำส่วนกลางของบ้านนะคะ ห้องเก็บไฟค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องไฟนะคะ มาตรฐานค่ะ แล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องเล็กค่ะ ห้องเล็กสำหรับทำครัวนะคะ เราตกแต่งเป็นครัวได้ค่ะ มีระเบียงออกมาข้างนอกนะคะ ระเบียงก็จะมาเจอห้องแม่บ้านสองห้องนอนนะคะ ห้องแม่บ้านตามมาตรฐานของแม่บ้านอยู่ได้แค่คนเดียวต่อห้อง หรืออาจจะอยู่สองห้องก็ได้สองคนก็ได้ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนกลางของแม่บ้านอยู่ด้านนอก แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องเอ่อเก็บของค่ะ ซักล้างก็ได้ เก็บของก็ได้ค่ะ โอเค อ่า วันนี้เราก็ได้พาชมบ้านแล้วนะคะ เรียบร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีประกอบภาพนิ่งไปด้วยนะคะ วันนี้จุฑาทิพย์นะคะ ชื่อหนิง ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้า แปด สอง นัทแพลตฟอร์ม ดอท คอม ค่ะ สวัสดีค่ะ